หนึ่ง
ป๊า
ขา อ๋อ
ยังไงยังไง ป๊าป๊าไม่มีผมเหรอ ป๊าป๊าไม่มีผม
ป๊าป๊าผมไปไหนอะผมป๊าป๊าไปไหน ผมหายไปไหนอ่ะ
ไหนดูซิ
ผมป๊าป๊าหายไปไหนอ่ะ
ดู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  แทนใจดูป๊าป๊าด้วย
ผมป๊าป๊าหายไปไหนดูหน่อยสิ โอ้ เป็นไงอ่ะ มีไหม ไม่มีหรอ ทำไงอะ อันนี้หรอทำไงดีอ่ะ ป๊าป๊าไม่มีผมทำไงดีอ่ะ อ๋อมันจะช่วยอะไรป๊าป๊าได้อ่ะ ทำไงดี